ใช่คุณหรือไม่ที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวที่อยู่ในทำเลถนนรัตนาธิเบศร์ราชพฤกษ์ เป็นบ้านที่เรียกว่าอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ 2 แห่งเซ็นทรัลเวสเกตโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์ และใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง MRT และที่สำคัญท่านสามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ในราคาไม่ถึง 4 ล้านบาท หรือผ่อนเริ่มต้นเพียง 10,000 บาทต้นๆเท่านั้น ถ้าใช่ติดตามรับชมกันครับ ที่ทุกท่านจะเข้าไปชมคลิปดีๆ บ้านสวยๆ ขอความกรุณาทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Big Wealth ตัวแทนซื้อขายบ้านจากบริษัท Remax Greenway นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมบ้านเดี่ยวที่อยู่ในทำเลราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์นะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็คือหมู่บ้าน The Villa รัตนาธิเบศร์นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์คุณภาพจาก Property Perfect ที่เน้นในเรื่องของความเป็นอยู่อาศัยที่ดีเยี่ยม แล้วก็คุณภาพบ้านที่ทำได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะฮะก็เป็นบ้านที่มีฟังก์ชันนะครับ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ พื้นที่ใช้สอย 150 ตารางเมตรนะครับ ตัวบ้านตั้งอยู่บนที่ดินขนาด 48.5 ตารางวานะครับ ที่สำคัญก็คือต้องบอกว่าในหมู่บ้านเดอะวิลล่าท่าอิฐเนี่ยมีทะเลสาบที่ใหญ่แล้วก็กว้างมากนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับท่านกับการที่ได้อยู่อาศัยในหมู่บ้านนี้อย่างดีเลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะขออนุญาตพาทุกท่านเข้าไปชมบรรยากาศที่น่าอยู่ของบ้านหลังนี้กันนะครับ เชิญเลยครับ นะครับ ตอนนี้พวกเรานะฮะก็อยู่โซนด้านหน้าบ้านนะครับ ต้องบอกว่าตัวบ้านหลังนี้มีความโชคดีตรงที่ว่าบ้านเนี่ยมันอยู่ ซอยต้นๆของโครงการเนี่ยก็คือซอยที่3นะฮะซึ่งท่านเข้ามาจากป้อมรปภนิดเดียวนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาซอยนี้ได้ ซึ่งถ้าหากท่านได้มาอยู่บ้านหลังนี้ข้อดีก็คือเนื่องจากอยู่ต้นๆใช่ไหมฮะเวลาอยากจะออกไปซื้อของข้างนอกเนี่ยจะปั่นจักรยานไปนะครับ หรือจะเดินออกเข้าหมู่บ้านเนี่ยทำได้อย่างสบายๆเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเข้าไปโซนด้านในต่อนะครับเนี่ยฮะโซนด้านแรกนะครับ ก็เรียกว่าเป็นโซนพื้นที่จอดรถนะครับสังเกตว่านะครับก็จะเป็นจอดภายในบ้านได้1คันนะครับ หรือว่าแล้วก็สามารถจอดภายนี้ได้1คันนะฮะหรือว่าถ้าวันหนึ่งท่านได้มาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับ ก็มี option ท่านสามารถที่จะทำหลังคากันสาดตรงนี้เพิ่มได้นะครับ เพื่อเป็นโรงจอดรถนะครับ จะจอดตรงนี้เข้าไป1คัน2คัน3คันนะครับเนี่ยฮะเรียกว่า ใครที่แบบมีสมาชิกในบ้านที่ใช้รถกัน2คัน3คัน ตอบโจทย์อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะแล้วสังเกตว่าด้วยบ้านหลังนี้นะครับโอ้โหมีที่ว่างนะครับบริเวณรอบบ้านเลยเยอะมากเลย สมาชิกคนไหนเนี่ยที่เรียกว่าชอบจัดตกแต่งสวนชอบสร้างบรรยากาศสบายๆในบ้านเนี่ย ตอบโจทย์มากเลยปูหญ้าเขียวๆรอบบ้านนะครับ ตกแต่งสวนแบบที่ท่านชอบสร้างบรรยากาศภายในบ้านได้อย่างดีเลยทีเดียว นะฮะ โอเคยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในบ้านกันนะครับ โอเคครับตอนนี้พวกเราก็อยู่ในบรรยากาศห้องโถงของบ้านแล้วนะฮะสังเกตว่าเนี่ยครับห้องโถงนี้เรียกว่าเป็นห้องโถงที่แบบมีไซส์กำลังพอดีเลยนะครับท่านสามารถที่จะวางโซฟาตรงนี้นะครับเนี่ยฮะเพื่อจะตั้งชมรายการทีวีชม Netflix นะครับบริเวณตรงนี้ได้กับคนที่คุณรักในวันหยุดได้ นะฮะที่สังเกตก็คือนะครับโอ้โหนะครับมีหน้าต่างบริเวณด้านรอบบ้านเลยนะครับซึ่งเป็นช่องแสงเพิ่มความสว่างความโล่งโปร่งสบายในบ้านได้นะครับที่สำคัญคือถ้าหากท่านเนี่ยเปิดหน้าต่างทุกบานเนี่ยจะสังเกตว่ามันจะมีโอ้โหมีลมพัดไหลเวียนมานะครับทำให้พักผ่อนอาศัยในบ้านได้อย่างสบายๆไม่อึดอัดนะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะมุมตรงนี้ท่านสามารถที่จะดีไซน์นะครับวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะครับขนาดนั่งประมาณ6ท่านได้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นห้องที่เรียกว่าให้การรีแลกซ์อย่างสูงสุดนะครับนะฮะสามารถนั่งพักผ่อนชมรายการทีวีหรือรับประทานอาหารกับคนที่คุณรักบริเวณตรงนี้ได้ นะครับแล้วก็ถัดจากห้องนี้ไปนะครับก็จะมีห้องน้ำบริเวณด้านล่างนะครับ นี่ นะครับซึ่งห้องน้ำตรงนี้ทางโครงการนะครับก็ นะครับได้มีการดีไซน์นะครับให้แบ่งเป็นส่วนเปียกส่วนแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็สมาชิกในบ้านนะครับก็สามารถที่จะมาอาบน้ำบริเวณห้องนี้ได้นะครับจะติดตั้งนะครับเป็นผ้าม่านกันไม่ให้น้ำมันกระจายออกมาตรงนี้ก็สามารถทำได้เลยนะครับ โอเคยังไงเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศชั้น2ของบ้านกันนะครับ โอเคครับขณะนี้พวกเราก็อยู่บริเวณชั้น2ของบ้านนะครับก็เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนห้องที่3กันก่อนนะครับ เนี่ย นะครับสำหรับท่านที่มีสมาชิกอยู่ในบ้านนะครับ3คน4คนนะครับมีลูกคนรองหรือคนโตนะครับก็สามารถที่จะให้มานอนห้องนี้นะครับเพื่อบรรยากาศความเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัยของเขาได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับวางเตียงขนาด 3.5 ฟุตนะครับตู้เสื้อผ้าสักบานหนึ่งนะครับโต๊ะอ่านหนังสือนะครับโต๊ะทำการบ้านบริเวณตรงนี้ได้นะครับที่สำคัญก็คือสังเกตว่าจะมีหน้าต่างนะครับบริเวณโดยรอบเลยนะครับเพิ่มช่องแสงเพิ่มบรรยากาศเพิ่มลมเข้ามาไหลเวียนภายในตัวบ้านได้เป็นอย่างดี นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปห้องถัดไปกัน นะฮะ สำหรับห้องถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำนะครับที่อยู่บริเวณชั้น2นะครับ นี่ฮะ ห้องน้ำบริเวณชั้น2นะครับทางโครงการนะครับก็ได้มีการดีไซน์นะครับแบ่งเป็นส่วนเปียกส่วนแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับที่สำคัญก็คือต้องบอกว่าโครงการนี้ค่อนข้างใส่ใจเลยสมมติว่าท่านสมาชิกเป็นคนไม่ชอบยืนอาบน้ำนะครับก็จะมีที่นั่งอาบน้ำบริเวณตรงนี้ให้นะครับนะก็ให้ความสะดวกสบายในการอาบน้ำได้เป็นอย่างดีนะครับและที่สำคัญก็คือ นี่ความพิเศษของการนี้ก็คือจะมีบริเวณที่เป็น ระเบียงช่องของตรงนี้ออกไปนะครับสำหรับท่านที่ เหมาะสำหรับที่จะเอามาวางราวนะครับแล้วก็ตากผ้าเช็ดตัวบริเวณด้านนอกทำให้ได้รับความสะดวกเวลาอยากจะอาบน้ำก็เปิดหน้าต่างออกไปแล้วก็ไปหยิบผ้าเช็ดตัวออกมานะครับง่ายมากๆนะครับโอเค สลับถัดไปนะครับก็จะเป็นห้องนอนที่2ห้องนอนที่2นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นห้องที่มีขนาดความกว้างกำลังดีนะครับวางเตียงขนาด4ฟุตได้นะครับวางตู้เสื้อผ้านะฮะก็ สำหรับสมาชิกของท่านเนี่ยได้พักผ่อนอาศัยภายในบริเวณห้องนี้ได้อย่างสุขสบายเลยทีเดียวนะครับนะฮะก็เหมาะมากๆเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของห้อง Master Bedroom นะครับของเรากันนะครับ นี่ นะครับต้องบอกเลยว่าห้อง Master Bedroom เนี่ยเป็นห้องที่มีขนาดห้องนอนที่มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดของบ้านนะครับซึ่งห้องนี้นะครับก็สามารถที่จะวางเตียงนะครับขนาด6ฟุตนะครับบริเวณด้านนี้ได้นะครับวางตู้เสื้อผ้านะครับบานใหญ่ความกว้างสักประมาณ2 เมตรครึ่งถึง3 เมตรนะครับสามารถทำได้ นะครับที่สำคัญก็คือนี่ฮะก็ห้องนี้ก็จะมีพื้นที่ระเบียงนะครับบริเวณโดยรอบนะครับสามารถที่จะนะครับออกไป ชมไป รับบรรยากาศสบายๆบริเวณด้านนอกบ้านได้อย่างดีเลยทีเดียว นะครับต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ มีบรรยากาศนะครับที่น่าอยู่นะครับแล้วก็เป็นขนาดที่กำลังพอดีเหมาะสำหรับสมาชิกในครอบครัวนะครับ3ไม่เกิน4ท่านพักอาศัยอยู่ด้วยกันสบายๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาทุกคนนะครับไปชมบริเวณรอบบ้านอีกนิดหนึ่งนะครับนะฮะ จะสังเกตว่าบ้านหลังนี้นะครับก็โอ้โหเรียกว่ามีบริเวณรอบบ้านเยอะมากเลยนะครับทำให้ท่านสามารถใช้ชีวิตนะครับอยู่ในบริเวณบ้านได้สบายๆนะครับไม่อึดอัดเลยนะครับมีที่เดินเล่นเรียกว่ามีที่เดินเล่นเยอะแยะเลยครับสำหรับเดินรอบบ้าน นะครับถ้าหากอย่างที่ได้พูดคุยกันถ้าได้ตกแต่งสวนสวยๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เพิ่มบรรยากาศภายในบ้านได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ วันนี้เราก็โอ้โห มาบริเวณโซนด้านหลังบ้านนะครับ ที่ว่าที่ว่างตรงนี้เหลือเยอะเหลือเยอะมากๆนะครับ ที่สำคัญก็คือตรงนี้มันก็จะเป็นโซนบริเวณพื้นที่ซักล้างนะครับ สามารถ ซักผ้าตากผ้านะครับบริเวณด้านหลังบ้านนะครับ ได้อย่างเยอะมากนะครับ นะฮะแล้วก็ทางโครงการนะครับเขาก็ได้มีการทำเป็น ห้องครัวนะครับ เป็นพื้นที่ทำเคาน์เตอร์ครัวขนาดเล็กไว้ นะครับสำหรับคนที่เรียกว่าอะไรไม่ได้ชอบทำอาหารมากนะครับ ไซส์ประมาณนี้ก็กำลังดี แต่ถ้าเป็นคนที่ชอบมีห้องครัวนะครับ ชอบทำอาหารนะฮะถ้าเป็นไซส์เดิมๆบ้านหลังอื่น บ้านเดี่ยวของโครงการหลังอื่นเขาก็ทำให้ขนาด เล็กๆ2คูณ2เมตรนะครับ มันบางที ชอบทำอาหารมากๆ มันก็ไม่พอนะครับ นี่ฮะ ด้วยความที่ตัวโครงการเนี่ยเขามีพื้นที่ด้านหลังเลยเยอะมากเนี่ยท่านจะต่อเป็นห้องครัวนะครับ ขนาดใหญ่ สัก3คูณ5เมตรนะครับ ก็โอ้โห ทำเป็นห้องครัวได้ใหญ่มากๆ แบบจุใจแบบที่ท่านชอบทำได้เลย เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ท่านนะครับได้รับชมข้อมูลบ้าน และก็ได้ชมบรรยากาศดีๆ ภายในบ้านแล้ว มองว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ท่านกำลังมองหาอยู่หรือเปล่า ถ้าหากท่านคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะนัดเข้าชมบ้านจริง หรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อหาผมได้ที่ 0943246287 หรือ @QR code ด้านล่างนี้นะครับ นะฮะ Big Well ตัวแทนที่ปรึกษาในการซื้อขายบ้านนะครับ พร้อมที่จะยินดีให้บริการทุกท่าน หากท่านชอบคลิปนี้นะครับ กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์นะครับ เพื่อพูดคุยกันได้ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ